กลับมาที่ล็อต สิบเอ็ด นะคะ อิ่มแต่ไม่อ้วน เทมเป้มีเลซิตินป้องกันไขมันในหลอดเลือด โปรตีนสูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นมากกว่า สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งต้องได้รับจากสารอาหารเท่านั้นนะคะ ซึ่งทานอาหารอะไรก็ยังไม่ครบเท่าเทมเป้ เทมเป้คนยุโรปเขามองว่าเป็น superfood นะคะ มีไอโซฟลาโวนตัวนี้สำคัญมากนะคะ บำรุงระบบประสาทและสมอง ใครที่กำลังอ่านหนังสือสอบนะคะ เด็กๆวัยเรียนนะคะ จะช่วยทำให้ความจำดีขึ้น แล้วก็คลายเครียดด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วมีพรีไบโอติกนะคะ ตรงนี้จะไปสร้างโปรไบโอติกในลำไส้นะคะทำให้ขับถ่ายได้สะดวก แล้วก็นอกจากนี้แล้วเมื่อสมองเมื่อลำไส้เราโล่งใช่ไหมคะ สมองเราจะดีเพราะลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย ลำไส้ดีมีผลต่ออารมณ์ทำให้อารมณ์ดีแจ่มใสไม่เครียดไม่ซึมเศร้า แล้วที่สำคัญผิวพรรณดีนะคะตามมานอกจากนี้แล้วเพิ่มมวลกระดูกนะคะเพราะแคลเซียมสูง แล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียง่ายเพราะอะไรเพราะว่ามีเฟอรัสนะคะก็คือธาตุเหล็กสูงมากนะคะตรงนี้เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดแดงให้กับร่างกาย ทัก แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู สามร้อย บาทต่อหนึ่งกิโลเทมเป้ชุมชนต้าเฉียนเจ ต้องการเทมเป้ที่เป็นพรีเมียมออร์แกนิกล้วนนะคะ สั่งตรงจากโรงงานส่งถึงบ้าน อันนั้นจะเป็นเทมเป้พรีเมียมนะคะทัก แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู สามร้อย บาทต่อครึ่งกิโลกรัม แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู สินค้าคุณภาพถูกปากลูกค้าเป็นสินค้าต้าเฉียนเจ